มคำโคมทอง
โคม
โอเคครับเราจะไปรีแอคการแสดงอีกหนึ่งชุดครับวันนี้รีแอคหลากหลายชุดมากเลยกับฟ้อนโกมคำ ผลงานของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ คณะศิลปศึกษาซึ่งโพสต์ไว้โดยช่องจตุพร ภักดีหรือช่องของคุณครูอาร์มเนาะขอขอบคุณช่องนี้มากๆเลยเราไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบาย สิ้นเขาวาววับดีจังเลย เปิดโชว์มาเพลงเป็นล้านนาร่วมสมัย Krujeep จะตัดลง YouTube ไหมตัดค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยคิวตัดเนี่ยยาวหน่อยนะเพราะว่าหลายโชว์เหลือเกิน ตัดค่ะตัดค่ะจะตัดค่ะ โอ้นักแสดงเยอะป่ะ อุ้ยเสื้อผ้าเก๋ เป็นแบบ สองชายลอยชาย เอ๊ะสิ้นเขาใช้ผ้าอะไรอะดูวาวๆดีอะอ๋อเอาผ้ามาต่อกันเหรอเป็นเหมือน ใช้ผ้าสองชายลอยชายให้เป็นประโยชน์ว่ะ ดนตรีดี แต่ความเหนือแบบสถาบันความเหนือแบบวิทยาลัยก็จะเป็นเหนืออีกแบบหนึ่งนะ ความรู้สึก Krujeep นะ แต่ถ้าเป็นเหนือแบบเชียงใหม่เชียงรายที่เป็นการแสดงสร้างสรรค์ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ความเป็นเหนือแบบทางส่วนกลางทำเนี่ย จะมีความแบบ เหนือผสมผสานความเป็นนาฏศิลป์ไทยแบบกรุงเทพ แบบ เข้าๆออกๆแบบมีแพทเทิร์นเก๋ๆแปลกๆเป็นตีนจกหนึ่งแล้วเหมือนเอามาต่อผ้าอะไรอะวาวๆอะ เป็นผ้าไหมเป็นผ้าสังเคราะห์เป็นผ้าอิตาลีเวียดนามหรือยังไงหรือเปล่าหรือเป็นสิ้นพื้นเมืองแท้ Krujeep กราบขออภัย เขาก็ทำผมแบบ เรียบร้อยง่ายๆเนาะไม่ได้แบบใหญ่ โตยาวเยอะอะไรอย่างเงี้ย เอาสังวานมาใส่ห้อยข้างเป็นเหมือนสะอิ่งก็สวยดีนะเอาถืออะไรออกมา อะไรอ่ะหวีเหรอ หวีเหรออ๋อมาหวีผมแต่งตัวก่อนเนาะ หวีหนึ่งอ๋อแล้วก็สับไปเลย positioning นี้ดีสูงสูงต่ำต่ำ นะเห็นไหมถ้าเป็นโชว์ของบัณฑิตจะชอบมีการ move เข้า move ออก ฉันว่า เลือกสีสันได้แบบไม่ฉูดฉาดจนเกินไป อ๋ออันนี้โพสต์ไว้เมื่อปี60เนาะ4 ปีที่แล้วอันไหนเอ่ยนั้นผางประทีปมะ อ๋อเป็นผางประทีปแบบ ไฟ LED เป็นเทียนปลอมอ่ะ เพื่อป้องกันการลุกไหม้ของไฟหรือเปล่าคะ เอ๊ะแต่ผมนี่เขาก็มีเหมือนกันยีนะทุยหลังนะ ข้างหน้าเป็นเรียบแต่ข้างหลังเป็นทุยทุยเนาะ เท็ดดี้ไปนอนแล้วมั้งเนี่ย ได้ยินเพลงแล้วอยากกินไส้อั่วข้าวนึ่งร้อนๆ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อเป็นเหมือน หญิงสาวชาวล้านนาแต่งตัวสวยไป บูชาพระประทีปโคมคำ การแต่งหน้าเขาน่าจะใช้มือเดียวแต่งเขาทำไมแต่งหน้าเหมือนกันเลย ฉันจะป๊อกแล้วช่วยด้วย รอฟังครูรีแอคอุ้ยเท็ดดี้ไม่ไปนอนเหรอ เพลงอะไรนะของเท็ดดี้อะลูก เออ เดี๋ยวต้นธันวานะครับ Krujeep จะไปวิไลนศิลป์ลพบุรีนะครับต่อด้วยสุพรรณนะครับและอ่างทองยาวไป3วิไลเลยไปทำรายการไปอัดรายการ รีแอครำ on tour นะครับฝากติดตามหน่อย เขาแต่งหน้า เหมือนกันทุกคนเลยอ่ะ สาวสะบัด เออ อ๋อเป็นโคมแบบล้านนาที่แบบคุณจะไปซื้อ ที่วัดอะไรนะวัดอะไรอ่ะ จะแบบขายโคมเยอะมาก เอ้ยแต่โคมเขาสวยนะ ช่างภาพต้องชอบน้องคนนี้แน่เลยเห็น close up บ่อยจังเลย เออ เฮ้ น่าดูดิแต่งหน้าสีตาสีปากเขาสีเดียวกันหมดเลย แล้วนักแสดงนี่เขาคัดมาปะเนี่ยทำไมขาวๆสวยๆทุกคนเลยอ่ะ แต่โคมพอถือติดอยู่ตรงมือขวาก็จะต้องติดอยู่กับที่มือเนาะเอ๊ะมันเปลี่ยนเป็นมือซ้ายได้ไหมคนเดียวถือสองอันได้ไหม หรือคนหนึ่งไม่ถือบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคำพูดอย่างนี้คือคำพูด Krujeep ที่มสวชอบพูด เวลาทำการแสดงที่มี prop เมื่อไหร่ คนเดียวถือสองอันได้ไหม สองคนถือร่วมกันอันเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แกชอบตั้งคำถามแต่อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของหญิงสาวล้านนา บูชาโคมเอาไปบูชาประทีปในเทศกาลงานสำคัญ ตัวโคมก็สวยดีอะ เป็นระบำแบบหวานๆเรียบร้อยเบาๆดูสบายสบายตาดูไปกินขันโตกไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ เฮ้ย พอดิมไฟลงแล้วแบบโคมดูเด่นดีข้างหลังเหมือนมีพระจันทร์น่าจะเป็นงานลอยกระทงแน่ๆเลยวันเพ็ญเดือน12ลอยโกมโกมโกมคามอ๋อปิดม่านแล้วหนึ่ง โอเคครับสำหรับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าฟ้อนโกมคำนะครับของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์คณะศิลปศึกษานะครับชื่นชมการทำชุดทำโชว์เรียบร้อยสวยหวานจุ้ยๆนะฮะแล้วก็ มีการใช้อุปกรณ์ prop นะอุ้ยชอบตอนหวีผมมาลืมบอกเลยดูเก๋ดีนะแล้วก็มีการใช้อุปกรณ์เป็นผางประทีปนะเป็นโคมคำนะส่องสว่างในยามค่ำคืนก็เป็นการแสดงที่ น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับโอเค ทุกคนติดไว้ก่อนได้ไหมโชว์อื่นเนี่ยตอนนี้ฉันรู้สึกแบบแอบมึนๆเดี๋ยวเราปิดด้วยเพลงนี้ได้ไหม